อาลัยไพโรจน์ใจสิงห์ ลูกสาวเผย ทำใจไม่ไหวจริงๆ ผู้คนแห่ให้กำลังใจ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากความสูญเสียของวงการบันเทิง เมื่อปูปริศนานักแสดงรุ่นใหญ่ ได้ออกมาโพสต์อาลัยไพโรจน์ใจสิงห์ ที่เสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อเช้ามืดของวันนี้ที่บ้านพัก โดยมีคนในวงการบันเทิงเข้าไปแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมากล่าสุดพบว่ามีผู้คนเข้าไปโพสต์ข้อความแสดงความอาลัยและให้กำลังใจชัญญภัทรใจสิงห์ ลูกสาวของไพโรจน์ใจสิงห์เป็นจำนวนมาก หลังจากที่เธอได้โพสต์ภาพของตนเองและคุณพ่อลงเฟซบุ๊กพร้อมกับระบุข้อความว่า หนูรักพ่อมาก เชื่อว่าพ่อรู้สึกถึงความรักนี้อยู่ตลอด พ่อคือทุกอย่างในหัวใจ หนูเองก็ทำใจไม่ไหวจริงๆคุณพ่อได้จากไปอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมงาน ninenews ขอแสดงความเสียใจและไว้อาลัยต่อการจากไปของคุณไพโรจน์ใจสิงห์มาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ